สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับช่องสาวสวกพาสวบ มื้อนี้เฮาได้เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก มื้อนี้สาวสวกบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ มื้อนี้ซื้อเอา ซื้อเอาอยู่ร้านใกล้บ้านนี่ล่ะค่ะ สาวสวกไปตลาดมาเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยซื้อซะก่อน ปรุงมาแล้วเด้อค่ะ เหลือแต่คน สาวสวกเป็นคนที่แบบว่า ปรุงก๋วยเตี๋ยวบ่ซิมเด้อค่ะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวบ่ซิม ปรุงเทื่อเดียวเอาเลยจ้ะ สูตรตายตัว ปรุงรอบเดียวเอาเลย สั่งไอ้เส้นมาม่า มาม่าสองก้อนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกมาม่าสองก้อน คนก่อนจ้ะ คนก่อน บรรยากาศฮ้อนเอาคือเก่าค่ะ แต่ว่าลมดีดีแหมค่ะ มื้อนี้ถ่ายอยู่ตรงโรงจอดรถเนาะค่ะเนาะ เอารถออกค่ะ มื้อนี้ มาถ่ายเปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายอยู่ตรงโรงจอดรถ ซดน้ำก่อนจ้ะ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บจ้ะ ผักเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะ กินตามผักที่เพิ่นแถมมาเนาะค่ะ ก็จะมีใบโหระพาจ้ะ โหระพา กะหล่ำ พริกก็จะมีพริกจี่ พริกจี่ก็มี พริกสดก็มีค่ะ คุยกะปิปุกใหญ่ๆ เลยค่ะ เอา มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ คำแรกเลยค่ะ โหระพา ใส่ลงไปค่ะ บรรยากาศร้อนอ้าว แต่ว่าก็ลมเย็นดีอยู่ค่ะ ข้างล่างเป็นสระน้ำเด้อค่ะ สระ บรรยากาศดีเด้อค่ะตรงนี้ แขวนเปลนอน พริกจี่ คุยกับกะปิ ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ สาวสวกใส่กะปินำเด้อค่ะ บ่ใส่น้ำปลา ถ่ายคลิปพอดี <laughs> เพิ่นมาส่งกุ้งจ้ะ สั่งกุ้งมาขาย ช้อนใหญ่คู่ใจเหมือนเดิม
ไลฟ์สดบ่นะ
ถ่ายคลิปจ้ะ <laughs> เพิ่นมาส่งกุ้งจ้ะ สาวสวกสั่งกุ้งพรีออเดอร์มาขายค่ะ ซดน้ำดังกุกๆเลยค่ะ
แก แก บอกให้ด้วย ครอบหูหัว เจ๊
พี่น้องได้หยังกินกันเนาะค่ะมื้อนี้ สาวสวกใส่ตะเกียบสิใส่ทางคีบเด้อค่ะ อย่าว่าใส่ตะเกียบไปหยังคือใส่ผิดทาง บ่แม่นเด้อค่ะ ถนัดคนละแบบ สาวสวกถนัดทางนี้แหมค่ะ ทางนี้คีบแล้วมันเป็นมื่นๆแหมค่ะ ลืมทิชชู่อีกคือเก่า อันเมื่อคืนนี่ สาวสวกไปต่อแมงจีซอนมาจ้ะ สิลงคลิปให้เบิ่งอยู่จ้ะ ไปต่อแมงจีซอนกับลูก เปิดอันเสียงแมงจีซอนใส่ยูทูบหั้นแหม แล้วก็ต่อ มันก็โดดโด่งๆมาคุบเอาได้ขั่วย้อนจ้ะ มันดีดี ขั่วเค็มๆค่ะ แซ่บ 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 วิวข้างหลังงามๆ เลยจ้ะ เป็นสระน้ำ มีปลาบึกใหญ่ น้ำเลยบ่ใสจักเทื่อ พริกค่ะ พริกขั่ว พริกดิบแซ่บกว่าจ้ะ ฝนบ่ตกหลายก็ฮ้อนจ้ะ ตกหลายก็บ่ท่วมเข้าคน มันมีความพอดี มันตกก็ตกคัก เป็นอาทิตย์เรียง ตกซุมื้อ คันบ่ตกก็เว้นไปเป็นเดือนเลยจ้ะ มาจ้ะ คำสุดท้าย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เพิ่นให้หลายเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านใกล้ๆ น่ะ บ้าน อันคนในอำเภอจะรู้จักดีอยู่ดอกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวยายบอ ให้หลาย สั่งพิเศษแม่ค้าด่าพร้อม แต่ธรรมดาก็กินเบิดบ่ เพิ่นว่า สั่งกูพิเศษ พิเศษ กินลูกชิ้นก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือบ่กินลูกชิ้น ขอซดน้ำจักคำนะคะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็พบพ้อกันเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวสวกนำเด้อค่ะเด้อ แล้วสาวสวกสิมาลงคลิปให้เบิ่งทุกมื้อดอกค่ะ จะมาลง ต่อไปนี้จะมาลงเป็นช่วงเวลาแลงๆ เนาะค่ะ ประมาณ 5 โมงแลง หรือว่า 6 โมงแลงซี้เนาะค่ะเนาะ จะมาลงช่วงเวลา ระยะเวลาประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีค่ะ